เดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับ Lypertek Pureplay Z3 นะครับร่างอวตารของ Lypertek Tevi นั่นเองนะฮะอัปเกรดเพิ่มเติมในเรื่องของสเปคมาเยอะทีเดียวนะครับรวมถึงนี่เลยนะฮะ แถมแท่นชาร์จไร้สายด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเปามารินนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวหูฟังนะครับที่เป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือตัว แบรนด์ที่มีชื่อว่า Lypertek นั่นเองครับแต่ว่าเห็นหน้ากล่องแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันคือ Tevi หรือเปล่านะครับเพราะว่าหน้าตามันดูเหมือนกันมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในรุ่นนี้นะครับเขาใช้ชื่อนี้เลยฮะ Pureplay Z3 นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้า Pureplay Z3 ตัวนี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมคิดนั่นแหละมันก็คือ Lypertek Tevi นั่นเองนะครับที่ทำการ อัปเกรดนะครับในส่วนของตัวสเปคบางอย่างขึ้นมานะครับหรือจะเรียกว่าเป็น minor change ก็ได้นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับจะมีฟีเจอร์หรือว่าอะไรที่อัปเกรดขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ความดีงามในตัวLypertek Tevi เดิมเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูในกล่องกันก่อนละกันนะฮะว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับนี่เลยนะฮะเปิดกล่องมานะครับเราก็จะเจอกับตัวหูฟังนะครับนี่มันก็จะเป็นเคสเหมือนหน้าตาเหมือนในรุ่นที่เป็น Tevi เดิมนะฮะหน้าตาแบบเดียวกันเลย แล้วก็มีเป็นอ c เซสซอรี่นะฮะที่ให้มาข้างในนี้นะครับอยู่ในกล่องสีดำนะครับแกะออกมาก็จะเจอกับนี่เลยนะครับจะเป็นตัวจุกซิลิโคนนะครับมีมาให้ทั้งหมด3ไซส์ด้วยกันนะก็จะเป็น S M แล้วก็ L นะครับซึ่งไซส์ M เนี่ยมันอยู่ในหูฟังอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีจุกโฟมนะครับมาให้อีกคู่หนึ่งด้วยนะครับเผื่อใครที่ต้องการการสวมใส่ที่แบบนุ่มสบายนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นจุกโฟมได้ทันทีเลยครับนี่นะครับมีอีกอย่างนึงก็คือตัวสายชาร์จแบบ USB Type C นะครับให้มา1เส้นนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะตรงสันปกเขานะครับก็จะมีเป็น Quick Guide นะครับก็ถือว่าเป็นคู่มือนั่นแหละนะครับมีการบอกในส่วนของ control ต่างๆนะครับเวลาที่เราต้องการกดปุ่ม Play Pause อะไรแบบนี้นะครับคือเขาก็จะมีเป็นตารางบอกให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่งงว่าปุ่มกดแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับนี่เลยนะครับดูที่คู่มือเขาได้นะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ลักษณะภายนอกกันสักนิดนึงนะครับว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะฮะเริ่มจากตัวเคสก่อนเลยละกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย ข้ามไปเลยก็ได้มั้งครับเพราะว่าเหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะเหมือนกับ Tevi เลยนะครับก็เป็นเคสทรงแบบ กลมๆลีๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็น ผิวสัมผัสแบบผ้านะครับซึ่งไอตัวผ้าแบบนี้เนี่ยนะครับก็ช่วยให้การหยิบจับเนี่ยมันไม่ลื่นมือนะครับหยิบจับถนัดมือแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีเป็นพอร์ตชาร์จไฟแบบ USB Type C นะฮะ และก็จะมีเอกลักษณ์ของตัว Tevi อยู่นั่นก็คือนี่เลยนะฮะเป็นสายคล้องนะครับเผื่อเราต้องการจะเอาไปคล้องกับเข็มขัดคล้องกับกระเป๋าอะไรแบบนี้นะครับก็เอาไปคล้องได้เลยนะฮะส่วนบริเวณด้านหน้าก็ยังมีไฟมาให้อยู่นะครับเป็น LED แสดงสถานะตัวแบตเตอรี่ของตัวเคสนะครับมีมาให้4ดวงด้วยกันนะครับก็แบ่งเป็นดวงละ 25% นะครับผมในส่วนของตัวเคสนะครับมีจุดหนึ่งที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาจาก Tevi เดิมนั่นก็คือการชาร์จแบบไร้สายนั่นเองครับผมก็แน่นอนว่า มาตรฐานการชาร์จก็เป็นแบบ QI นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดมีแท่นชาร์จไร้สายอยู่แล้วนะครับสามารถเอาไปวางชาร์จได้เลยนะฮะถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีแท่นชาร์จไร้สายแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเจ้า Lypertek Z3 ตัวนี้นะครับแถมนี่มาให้เลย นี่นะครับมันคือ Wireless Charge Pad นะครับของ Lypertek เองนะฮะซึ่งตัว Wireless Charge Pad ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันให้กำลังไฟสูงสุดที่ 15 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเอาไปชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปชาร์จหูฟังไร้สายตัวนี้นี่วางแบบนี้เลยเท่ๆนะครับสามารถชาร์จได้ทันทีครับผมซึ่งไอ้มูลค่าของตัว Wireless Charging Pad ตัวนี้นะครับราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,500 บาทเลยนะตัวหูฟังเนี่ยก็ 3,000 กว่าบาทเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแถมแท่นชาร์จ 1,500 โคตรคุ้มนะครับถือว่าเป็นดีลที่ดีมากๆนะครับไม่ควรพลาดเลยมาเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านในกันบ้างนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็เจอกับนี่เลย Lypertek Pureplay Z3 นะครับก็ยังมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีบางจุดที่เปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือตัวบริเวณด้านในตรงนี้นะฮะตรงฝานี่เขาก็จะมีเป็น serial number ของตัวหูฟังแปะมาให้นะครับแล้วก็มีสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกนิดนึงตรงบริเวณหูฟังนะครับนั่นก็คือตรง faceplate ตรงปุ่มกดเขาเนี่ยนะครับเขาจะเปลี่ยนนะครับเขาจะใช้ชื่อว่า Lypertek Pureplay Z3 True Wireless Stereo นั่นเองนะฮะ แต่ถามว่าเอาตัว Lypertek Tevi เดิมเนี่ยมาใส่เคสอันนี้แล้วก็เอาไปชาร์จไร้สายได้ไหมได้นะครับ <laughs> เผื่อใครที่มี Tevi อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเอามากล่องมาสลับใช้กันนะใช้ได้นะฮะที่ตัวหูฟังนะครับ Pureplay Z3 ตัวนี้นะครับก็มีการออกแบบที่ใช้เป็นแบบทรงเดิมนั่นแหละนะครับไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่ว่าการออกแบบของตัว ที่เขาใช้มาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีเพราะว่าตอนที่สวมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันให้ฟีลลิ่งที่ดีมากใส่ง่ายนะครับกระชับหูแล้วก็ที่สำคัญคือไม่อึดอัดนะฮะตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้สัมผัสแล้วก็ได้ใช้งานกันอยู่แล้วนะครับน่าจะรู้กันดีนะฮะส่วนตัว faceplate นะครับเขาก็จะมี ไฟแสดงสถานะ LED มาให้เหมือนเดิมนะครับ ก็แน่นอนนะครับเวลาหยิบขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำการเปิด pairing ให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่สเปคของตัว Pureplay Z3 กันบ้างนะครับ ดูที่ว่าทาง Lypertek เนี่ยเขาอัปเกรดอะไรเข้ามาให้บ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของบลูทูธนะครับ ในรุ่นที่เป็น Lypertek Tevi เนี่ยเขาใช้บลูทูธเวอร์ชัน5.0 นะครับ แต่ว่าตัว Z3 นี้นะครับเขาอัปเกรดตัวชิปใหม่นะของ Qualcomm นะครับเป็น QC 3040 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5.2 เลยนะครับ เรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเชื่อมต่อนะครับถือว่าง่ายขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าตัว Pureplay Z3 เนี่ยตอนที่เราเปิด pairing ขึ้นมาใช่ไหมตอนที่เรา connect ไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีแค่ชื่อเดียวนะ มันจะไม่ได้มีเป็นต่อท้ายว่า L หรือ R เหมือนกับตัว Tevi นะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อแบบนี้เนี่ย ถือว่าสะดวกขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราสามารถหยิบข้างไหนขึ้นมาใช้งานก็ได้ connect ได้รวดเร็ว แล้วก็มีความเสถียรที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองนะฮะ codec ที่รองรับนะครับก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับก็คือ SBC AAC แล้วก็ aptX ครับผม ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่อึดเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาดีไซน์เรื่องของแบตเตอรี่มาดีตั้งแต่ในรุ่นที่เป็น Tevi แล้วนะ พอมาเป็นตัว Pureplay Z3 เนี่ยเขาก็ไม่ได้ลดทอนลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแบตของเขานะครับสามารถเล่นต่อเนื่องได้สูงสุดอยู่ที่ 10 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับผม และที่สำคัญนะครับตัวเคสของเขาเนี่ยสามารถชาร์จซ้ำได้อีก 6 รอบด้วยกันนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยสามารถเล่นต่อเนื่องได้สูงสุดที่ 70 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ สุดยอดมากๆ ในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้กันว่ามันอัปเกรดขึ้นมาหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัวสเปคเขาเนี่ยก็ยังเป็น CVC 8.0 เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าพอมันมาใช้ควบคู่กับตัวชิป Qualcomm QCC 3040 แล้วเนี่ยนะครับตัวไมค์ของเขาก็ช่วยลด background noise ได้ ดีขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมที่เอาไปใช้งานตอนที่อยู่แบบบน BTS หรือว่ามีเสียงรบกวนรอบข้างดังๆ จริงๆเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าให้หยิบมาจ่อปากเหมือนเดิมนะครับจะช่วยให้การใช้งานเนี่ยดีที่สุดนั่นเองครับในส่วนของการกันน้ำกันเหงื่อนะครับก็ยังยอดเยี่ยมเช่นเดิมนะครับเป็น IPX7 นะครับสามารถเอาไปใส่ออกกำลังกายได้นะครับโดนละอองน้ำโดนฝนได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้เอาไปล้างน้ำนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น IPX7 ก็ตามนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุเฉยๆนะครับไม่ได้เอามาเพื่อแบบเอาไปใส่ว่ายน้ำหรือว่าใส่อาบน้ำนะครับในส่วนของตัว driver นะครับรุ่นนี้ก็ยังคงใช้เป็น dynamic ขนาด 6 มิลลิเมตรอยู่เช่นเดิมนะครับเป็น graphene driver ด้วยนะครับซึ่งทำให้การตอบสนองย่านความถี่ต่างๆเนี่ยนะครับมีความสว่างสดใสคมชัดอยู่นะครับถือว่าในรุ่นนี้เนี่ยถือว่า ก็ยังเป็นสเปคที่ดีอยู่นะครับ ถ้าเกิดอันไหนที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย ทาง Lypertek เขาก็ไม่ได้ตัดทิ้งไปนะ เขาก็ยกมาใส่ให้กับตัว Pureplay Z3 นะครับ แล้วก็ไปอัปเกรดในส่วนที่น่าจะอัปเกรดแทนนั่นเองครับผม อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Pureplay Z3 ตัวนี้นะครับนั่นก็คือโหมด Hear Through นั่นเองนะครับผม ซึ่งโหมดนี้นะครับสามารถที่จะเปิดรับเสียงจากภายนอกเข้ามาให้เราได้ยินนะครับ หรือว่าที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ Ambient Mode นั่นเองนะฮะ โดย Ambient Mode ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆ ทั้งในส่วนของการรับเสียงจากภายนอก และช่วยให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนะครับตอนฟังเพลงที่เป็นแบบการใช้งานหูฟัง in ear แบบนี้นะครับ คือบางคนเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาอยู่ว่า เวลาที่ใช้งานหูฟัง in ear แล้วรู้สึกหูอื้อนะครับหรือว่าได้ยินแบบเสียงแบบตอนที่เราเดินอ่ะเสียงหายใจหรือว่าเสียงตอนก้าวเท้าอะไรเงี้ยมันดังสะท้อนกลับขึ้นมาในหูนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะใช้งานหูฟังที่เป็น in ear ได้ลำบาก ทาง Lypertek เขาก็เลยใส่โหมดนี้เข้ามาให้ด้วยนะครับ เวลาที่เราฟังเพลงเนี่ยเราจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด แล้วก็สามารถใส่ฟังเพลงต่อเนื่องได้นานขึ้นนั่นเองฮะ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับ เพราะว่าตัว Lypertek Pureplay Z3 ตัวนี้รองรับแอปพลิเคชันเดียวกับตัว Tevi เลยนะครับ ใครที่เคยใช้งานอยู่ก็สามารถเข้าไปปรับแต่งได้นะครับ มาถึงในเรื่องของการ control กันบ้างนะครับผม เริ่มกันที่ข้างขวาก่อนเลยนะครับ ซึ่งตัวข้างขวาเนี่ยนะครับกดลงไป 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ Play Pause นะครับผมหรือรับสายวางสายนั่นเองนะฮะ ส่วนการกดข้ามเพลงนะครับ ให้เรากดที่ตัวหูฟังนะครับ3ครั้งติดกันนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มเสียงแล้วก็ให้กดที่ตัวหูฟังนะครับ2ครั้งติดกันก็จะเป็นการเพิ่มขึ้นมา1 step นะครับ มาดูที่ข้างซ้ายกันบ้างนะครับ ในส่วนของการควบคุมก็จะคล้ายๆกันนะครับ กดลงไปที่ตัวหูฟังข้างซ้าย 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการ play pause นะครับ หรือว่าจะเป็นการรับวางสายนะครับผม ถ้าต้องการที่จะย้อนเพลงนะครับ หรือกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับให้กดที่ตัวหูฟัง 3 ครั้งนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราจะลดเสียงนะครับ ให้เรากด 2 ครั้งนะครับ มันจะเป็นการลดเสียงลงมาอีก1 step นะครับผมเอาละครับผมก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องของแนวเสียงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบตัวไมโครโฟน แล้วก็ทดสอบ delay กันบ้างนะฮะ ไปชมกันเลยครับผม
อาร์เจนตินาเป็นแชมป์บอลโลก
แชมป์เลยครับ
ปีนั้นเนี่ยอาร์เจนตินาจำไม่ได้ละ ต่อราคา3-1หรืออะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันก็จะหาคนต่อคนรองไม่มี
อ่า ไม่มีคนเล่น
จนมาพอมาปี 1990
ครับ
การพนันบอลที่เป็นลูกได้อุบัติ
Predator missile on standby. Kill confirmed.
SAM turret ready for deployment. Kill confirmed.
The blue team has scored for the first time! Enemies ahead!
Cover me!
I got supplies.
Kill! Expired!
สวัสดีครับทุกท่าน ขณะนี้ผมกำลังอยู่ที่ห้างอมรินทร์พลาซ่า วันนี้คุณอยู่กับผมไมตี้จากร้านมั่นคงแก็ดเจ็ทถึงแม้ขณะนี้ที่ห้างอมรินทร์พลาซ่าจะไม่ค่อยมีคนเยอะนะตามสถานการณ์โควิด -19 แต่อย่างไรก็ตาม ผมก็ต้องขอรับประกันได้เลยว่าเสียงของ Lypertek Z3 นั้น มีเสียงไมโครโฟนที่สามารถนำไปใช้งานได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอฝาก Lypertek Z3 ไว้ในอ้อมอกทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ทำการทดสอบไปนะครับ ก็พบว่าตัวของ Lypertek Pureplay Z3 รุ่นนี้นะครับมี delay ที่ต่ำลงกว่าในรุ่นที่เป็น Tevi อีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมที่เคยใช้งาน Tevi ตอนที่เอาไปแบบเล่นเกมนะครับ พวก PUBG หรือว่าเป็น Call of Duty Mobile อะไรเงี้ยน่าจะทราบกันดีว่ามันจะมี delay อยู่นิดๆนะครับ ในรุ่นที่เป็น Pureplay Z3 เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเสียงที่ตรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานในเรื่องของการดู YouTube นะครับ Netflix ได้ดีขึ้นด้วยครับผมเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อถึงในเรื่องของแนวเสียงกันบ้างละกันนะครับสำหรับตัว Lypertek Pureplay Z3 ตัวนี้นะครับดูซิว่ามันจะมีความแตกต่างจากในรุ่น Tevi ยังไงนะฮะอย่างแรกเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าโทนเสียงของเขาเนี่ยคือยังมาโทนเดิมอยู่นะครับยังคงเป็นโทนเดียวกันกับ Tevi ก็คือมาโทนโปร่งนะครับให้ความคมชัดอยู่นะฮะแต่ว่าที่ปรับเปลี่ยนไปก็คือในเรื่องของสเกลเสียงนะครับมีสเกลเสียงที่ดูฟูมากขึ้นครับมันดูใหญ่ขึ้นจับต้องได้ง่ายขึ้นนะฮะและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของย่านเสียงกลางกับเสียงร้องนะครับที่เพิ่มความคมชัดขึ้นมานะจากตอนแรกที่เรารู้สึกว่าตอนที่ฟัง Tevi นะมันจะรู้สึกเหมือนแบบเสียงร้องเนี่ยมันจะมีความคลุมเครืออยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าในรุ่นที่เป็น Z3 เนี่ยเสียงร้องมันเปิดขึ้นนะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็สเกลเสียงเนี่ยมันดูใหญ่โตขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะถือว่าเป็นการอัปเกรดในเรื่องของเสียงกลางกับเสียงร้องมาได้ดีทีเดียวนะฮะ ด้านเวทีเสียงก็ไม่ได้แคบลงแต่อย่างใดนะครับมีขนาดที่กว้างเหมือนเดิมนะครับสามารถแยกแยะเสียงจากทางซ้ายทางขวาได้ดีนะครับให้ตัวเบสที่ตอบสนองได้เร็วเหมือนเดิมนะครับมี Impact ที่หนักแน่นนะครับให้ความคมชัดสูงปะทะเก็บตัวได้ไวและที่สำคัญก็คือตัวเบสของเขาเนี่ยนะครับให้ทั้ง upper bass แล้วก็ mid bass ที่ดีมากๆเลยครับผมมาต่อกันที่เสียงแหลมกันบ้างนะครับในย่านเสียงแหลมตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับคือปลายเสียงของเขาเนี่ยนะครับจะมีความสว่างสดใสมากขึ้นนะครับเราจะรู้สึกว่ามีความระยิบระยับมากกว่าเดิมนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบเวลาที่แบบฟังเสียงเครื่องดนตรีที่มันเป็นแบบฉาบแฉ snare นะครับหรือว่าเป็นลายกีตาร์ต่างๆเนี่ย มันจะดูมีความแบบประกายออกมาให้เราได้ยินมากขึ้นตรงนี้ถือว่าน่าฟังมากยิ่งขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดใครที่ ชอบฟังเพลงสนุกสนุกหน่อยนะครับ เป็นเพลงแนวป๊อปนะครับ เป็นร็อก หรือว่าจะเอาไปฟังเพลงที่เป็นแบบจังหวะแบบช้าๆอย่างพวกอะคูสติก หรือจะเป็นแนว vocal ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นการอัปเกรดในเรื่องของสเปคมาแล้วนะครับน้ำเสียงของเขาเนี่ยยังดูดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ถือว่ารอบนี้นะครับทาง Lypertek เนี่ยเขาอัปเกรดขึ้นมาได้น่าสนใจมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น minor change ก็ตามนะ แต่ว่าก็อัปเกรดในส่วนอื่นๆมาให้หมดเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถลองแวะเข้ามาทดลองฟังได้นะครับ ก็จะมีdemo วางอยู่ที่ร้าน Munkong แก็ดเจ็ทนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทุกสาขานะครับผม แล้วก็ในส่วนของราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดราคามาได้เท่ากับตัวที่เป็น Lypertek Tevi ตอนแรกเลยนะ ก็คือ 3,590 บาทเท่านั้นนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าเขาแถมนี่เลยนะฮะตัวแท่นชาร์จไร้สายอีกนะครับ มูลค่า 1,500 บาทเลยทีเดียวนะฮะถือว่าเป็นดีลที่ดีมากๆเลยนะฮะแหมใครเป็นคนคิดเนี่ยสุดยอดจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ผมหรอก <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ถือว่ามีพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Lypertek Pureplay Z3 ตัวนี้นะครับ เป็น Minor Change ของ Lypertek Tevi อีกทีนึงนะฮะ หรือถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกมาช่วงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับ ทางเว็บไซต์munkonggadget.com และ Shopee มั่นคงแก็ดเจ็ทนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิว Lypertek Pureplay Z3 นะครับ จัดให้แล้วตามคำขอนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะฮะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ